2.5 นะคะ หลายภาคส่วนที่เขาบูรณาการร่วมกันค่ะ
ค่ะ
ทางจังหวัดลำพูนเองค่ะ ก็ได้มีการรณรงค์เข้มข้น ลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์มาตรการลดฝุ่น PM 2.5 ที่อำเภอป่าซางตั้งใจทำงานกับทุกภาคส่วนอย่างเต็มที่เต็มกำลัง นายวิวัฒน์ อินไทยวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนนำคณะที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ณที่ว่าการอำเภอป่าซาง เพื่อมอบนโยบายการปฏิบัติงานการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควัน และฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ซึ่งเป็นการลงพื้นที่อย่างต่อเนื่อง เพื่อทำความเข้าใจกับหน่วยงานและบุคลากรในพื้นที่ ทั้งระดับอำเภอ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และผู้นำชุมชน ห้ามเผา 365 วัน เพื่อป้องกันปัญหาหมอกควัน PM 2.5 โดยอาศัยกฎหมายตามพระราชบัญญัติการสาธารณสุข พ.ศ. 2535 หลายมาตราที่เกี่ยวข้องซึ่งมีโทษทั้งจำทั้งปรับ
ทางผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนค่ะได้กล่าวว่ายังคงเน้นย้ำให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังและเข้มงวดรวมไปถึงการเร่งการประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางต่างๆเช่นเสียงตามสายหรือการเคาะประตูบ้านเพื่อเป็นการสร้างการรับรู้และสร้างความเข้าใจให้แก่ประชาชนในพื้นที่อย่างเร่งด่วนนอกจากนี้ค่ะยังสั่งการให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจัดเวรยามพร้อมตลอดทั้ง 24 ชั่วโมงทั้งในด้านบุคลากรอุปกรณ์ในการระงับเหตุและยานพาหนะต่างๆด้วยขณะเดียวกันค่ะหากมีการเกิดเหตุขึ้นให้มีการบูรณาการกับหน่วยงานเข้าในพื้นที่เพื่อให้มีการบันทึกเตือนครั้งที่ 1 โดยให้บันทึกไว้เป็นหลักฐานค่ะแต่หากพบการกระทำผิดซ้ำอีกต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ ทาง